โอ้ เมารถ เมาเหล้าสี ไปเอารถเข้าเฮือนแหน่ไป
โอ้ย นี่มาใส่แต่ยามขับรถเข้าเฮือนนี่เด้อ ยามขับเป็นจักเทื่อ
เนาะ คือให้ขับรถนี่ดิ
ขับหยังภาษาอันเดินหน้าบ่พอนั่นก้าว
ไป
บ่ แม่มขอไปตลาดบ่ให้ไป มาใส่ตะกุนขับรถเข้าเฮือนอยู่นี่
มีหน้าที่แค่นั้นน่ะ อย่าขับหลายหลาย
บ่
เอา มันได้ใส่เกียร์อยู่ดิ
โอ้
เหยียบคันเร่งหน่อย
บ่ทันได้เหยียบซ้ำคันเร่งหั่น
เอา ได้เปิดไฟตา
บ่
ได้กดแนวปัดน้ำฝนพร้อมดิ ไปเร็วๆ ไปเอารถ
กดหยัง รถมันบ่ถืกฝน
ไปเอารถเข้าเฮือนนี่ไป
บ่
ไปเว้ย
เรื่องนี้
ก็ถ้าสิปลูกแว่เอา ไปเอารถเข้าเฮือนไป
ยังไม่เจอเลย
ไป
มึงบ่ตื่นฝัน
ไปเร็ว
หักคอ
บอกแว่สิตื่น เดี๋ยวเอารถเข้าเฮือนไปเร็ว
แกรถมา
ปุ่นหอยอยู่
นี่สิละ
เออ